ช้างพ่อใหญ่ ช้างตัวนี้อายุเยอะแค่ไหนเนี่ย
50 กว่าครับ
โอ้อย่าบอกนะว่าจะได้ขี่พ่อใหญ่ด้วย
ก็ขี่แน่นอนครับตรงนี้ มาแล้วต้องได้ขี่แน่นอน
อ๋อ โอ้โหฝูงใหญ่มาก ตัวนี้กับตัวเมื่อเช้าตัวไหนใหญ่กว่ากัน
ตัวนี้ใหญ่กว่า
โอ้ต้องขึ้นยากกว่าดิ
ฮะ ครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าแต่ตัวเมื่อเช้าสูงกว่า
อืม วาดขึ้นไปได้มันก็นั่นเติบอยู่เด้ อันนี้จะเก็บขี้ช้างเหรอ
เก็บขี้ช้างแต่เช้าเลย โอ้
ไม่ได้เก็บขี้ช้างเลยวันนี้ พรุ่งนี้ค่อยเก็บ
ช้าง
พรุ่งนี้ค่อยเก็บแล้วกัน <laughs> โอ้ขี้ช้างเยอะ เดี๋ยววันกลับจะขอไปเป็นปุ๋ยสักถุงสองถุง ขี้ช้างกับขี้วัวมันใส่เอาไปใส่ผักได้ไหมหรือเขาใส่ต้นไม้
ใส่ได้ทั้งผักทั้งต้นไม้ครับ
โอ้ขี้ช้างเป็นกองกองเลย เราไม่เอาไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างเนี่ย
ทำกระดาษ
โอ้ทำกระดาษจากขี้ช้างได้
ใช่ทำกระดาษทำผ้าไหม
ฮะผ้าไหมก็ทำได้
ทำได้
มันเป็นเส้นใยใช่ไหม
ผ้า มูลช้าง
โอ้ วันหนึ่งขี้เยอะขนาดไหนเนี่ย
โอ้เยอะครับ
อันนี้มาเก็บขี้ช้าง
เก็บขี้ช้างก่อนขี้ เยอะด้วย เช้าไม่ได้เก็บ
โอ้งาใหญ่มากเลยนะพ่อใหญ่
ใหญ่
วันเราต้องเอาพ่อใหญ่ไปแห่ด้วยใช่ไหม
ไปครับไปวันที่ 8 9
เดี๋ยวเด้อได้เจอกันวันที่8อู้ถ้าหนูไม่ได้เรียนตีกลองวันที่9อยู่หนูยังตามไม่ได้นะ101แต่นี่หนูเรื่องเรียนตีกลอง แปลว่าชีวิตเรานี่ต้องอยู่กับช้างตลอดเลย โอ้ กาใหญ่เท่าขาเลยดิ ก่อนแห่นี่ต้องเอาพ่อใหญ่ไปอาบน้ำไหมเนี่ย
ครับ
กดแล้ว ขายยังฟูจิขายยัง
กดเลยบอก ยังครับ เอาละหนึ่ง สองสาม
นะครับ จุงกา สวัสดีบัตรเมียบังป้นบัตรเรื่องกันเนี่ยเนาะวันนี้อยู่ในช่อง Family สีทับไทยและช่อง
คนบ้านนอกสตูดิโอค่ะ
ครับผม มื่อนี้นะครับถือว่าเป็นมือดีนะครับบรรยากาศช่วงเช้านะครับ อยู่กับเจ้าของช่อง
คนบ้านนอกสตูดิโอ
คนบ้านนอกสตูดิโอนะครับผมและ อยู่กับ พ่อใหญ่สีทับไทย ซุปเปอร์สตาร์นะครับ The Face Men Thailand นะครับวันนี้ มือเฮาสิมาเฮ็ดหยังกันเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ มื้อนี้สิมา ให้ผู้สาวคนสวยนะครับผม ได้มาทำกิจกรรมนะครับ เก็บขี่พ่อใหญ่นะครับผม
เก็บขี้ช้าง
เป็นจังไดครับ เดี๋ยวเอาไหม ไปดูก่อนจิลบก่อน บ่ได้ สร้างมันติดปอกขาแล้วปอกขาก่อน
ทำยังไงลูก
ปลูกกล้วยไว้เยอะเหมือนกันนะ
อันนี้คำถาม ไม่สัน เอาไม่สัน ไม่สัน เป็นเรื่องให้ดีนะ คอดีเดียวคอหักเลยค่ะ จะไปยิงไหม ไว้แบบหนึ่งเรื่องเลย
เหมือนขี่ง่ายเลยนะ นั่งบนหัวเลย
เขาไม่ฟังใครง่ายหรอก
ไม่เท่าไหร่
เดี๋ยวจะหันช้างให้ไหม
ไม่เป็นไร ก็ถ่ายไปด้วยเดินกลับบ้านไปด้วยก็ได้ ไปพักผ่อนสักนอนสักไปทำขนมไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะไม่เย็นมันจะไม่แข็ง ไป ถ้าช้างมันร้องอย่างนี้คือมันเป็นอะไรพี่ไหม ถ้า
ใจ
เดี๋ยวตกใจจะร้องเสียงดังใช่ไหม
เวลาเห็นช้างตัวใหญ่อะไรมาเงี้ย
แล้วทำไมมันถึงร้องเห็นข้าวหลามยักษ์เอง
เอาอีกเอาอีก
อ่า
ได้
ไปก่อนก็ได้ เราล้างมือก่อนล้างมือ
เอากล้องนู่นดิ เอากล้องเขาเลยเนาะ หรือไง
กล้องใครก็ได้ พอแล้ว
กล้องนี้เลยก็ได้มั้งได้ไปลงเองหรือ
ได้ได้อันนี้ก็ได้
ครับ
ถ่ายยัง ถ่าย
ถ่ายภาพนิ่งก่อนบอก
เอายังไงก่อน
เอาลอดท้องก่อนเลย
ถ่ายวิดีโอดิ
ดู เดี๋ยวก่อนจิยังไม่เสร็จ ก่อนจะกลับบ้านเนี่ยเนาะ
เอา stop ก่อนจ้ะ
ก่อนจะกลับบ้าน